สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เข้าสู่ อี พี สิบ ก็พบกับครูแก๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราก็เรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม คุณค่าของครอบครัวและเพื่อน จะเรียนเรื่องคุณลักษณะของความเป็นเพื่อน ในหนังสือจะอยู่ในหน้า สี่สิบหก ถึง สี่สิบเจ็ด ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของเพื่อน สอง เขียนบันทึกคุณลักษณะของเพื่อนที่ชอบและไม่ชอบ สาม เห็นคุณค่าและความสำคัญของเพื่อน คุณลักษณะของความเป็นเพื่อน ความสำคัญของเพื่อนและความเป็นเพื่อน เพื่อนหมายถึงคนที่เรารู้จักสนิทสนมคุ้นเคยด้วย อาจมีอายุเท่ากับเราหรือใกล้เคียงกัน และเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศกับเราก็ได้ เพื่อนจะร่วมเรียนด้วยกัน เล่นด้วยกัน และทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันค่ะ ลักษณะของเพื่อนที่ดี หนึ่ง มีความรักและความหวังดีต่อกันอย่างจริงใจ ไม่โกหกหรือหลอกลวงกัน สอง ไม่ชักชวนกันทำในสิ่งที่ผิด หรือสิ่งที่ไม่เหมาะสม เช่น ทดลองสูบบุหรี่ หรือชวนกันหนีเรียน สาม มีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สี่ พูดจาสุภาพอ่อนโยน ไม่พูดคำหยาบคาย และไม่รังแกเพื่อน ห้า มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เช่น แบ่งปันขนมให้เพื่อน แบ่งอุปกรณ์การเรียนให้เพื่อนใช้ เป็นต้นค่ะ วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน หนึ่ง พูดจาไพเราะและแสดงกิริยาสุภาพอ่อนโยนกับเพื่อน สอง ไม่เล่นรุนแรงหรือรังแกเพื่อน รู้จักให้อภัยและรู้แพ้รู้ชนะ สาม มีน้ำใจให้ความช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่จะสามารถทำได้ สี่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักการให้และการแบ่งปัน ห้า ให้ความช่วยเหลือดูแลเมื่อเพื่อนบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย หก รู้จักการให้อภัยผู้อื่น ไม่โกรธเคืองหรือคิดแก้แค้น คุณลักษณะของความเป็นเพื่อนสรุปได้ว่า การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตดี และอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขค่ะ แบบฝึกหัดหลังเรียน คำสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า สี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า ตัวอย่างอยู่ในหน้าถัดไปนะคะ กำหนดส่งงานส่งภายในวันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคม ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอัลบั้มส่งงานวิชาสุขศึกษา อี พี สิบ เกณฑ์การให้คะแนน ความตรงต่อเวลา ความถูกต้องของคำตอบค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบแปด ค่ะ ข้อหนึ่งใหญ่ นักเรียนสำรวจการปฏิบัติตนของตนเองในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อเพื่อน โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่ตรงตามความเป็นจริงของตนเองนะคะ นักเรียนสามารถติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ที่ตรงกับความเป็นจริงของตัวเองนะคะ ต่อไปข้อสองใหญ่ นักเรียนแบ่งกลุ่มร่วมกันสนทนาคุณลักษณะของเพื่อนที่นักเรียนชอบและไม่ชอบลงในแผนภาพ คุณลักษณะที่ชอบ เช่น มีน้ำใจ พูดจาสุภาพ สอนการบ้าน แบบนี้นะคะ คุณลักษณะที่ไม่ชอบก็ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ เขียนมาสามอย่างนะคะ ต่อไปหน้า สี่สิบเก้า ข้อสามใหญ่ นักเรียนจำแนกการปฏิบัติตนที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม โดยเขียนเครื่องหมายถูก ลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่เป็นคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนที่ดี และเขียนเครื่องหมายผิดลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่เป็นคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนที่ไม่ดี เช่น ข้อหนึ่ง เอาเปรียบเพื่อน ก็ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายผิดลงไปแบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งแปดข้อ จากนั้นถ่ายรูปทั้งสองหน้าให้เป็นรูปเดียวนะคะ แล้วส่งในไลน์กลุ่มอัลบั้มของห้องเรียนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ